ไอ้ปลาเร็ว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  ไอโดมันคาบหรือเปล่าคันนั้นหรือเปล่า
กินอีกแล้วกินอีกแล้ว
ใจกินใจด้วยนะ
เออกินอีกแล้ว
กินใจนั่นเลย
โอ้โหนี่ยังไม่ทันปลดเฮ้ยหนักหนักป่ะหนักป่ะ
นะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหมิวเอาไว้ได้ เนี่ยกินแล้วหมิวจัดการ
คันไหนนู่นนี่
เนี่ยเร็วๆดิจะได้ถ่ายเปิดเร็วๆโอ้โหลงไม้แรกก็กินเลยครับหมายนี้ FC เอ้า เร็ว
ไม่มั่นใจเลยว่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเขาสู่ Channel
เด็กตกปลา
โอ้โหวันนี้ครับยังไม่ทันจะถ่ายเปิดนะครับลงคันทิ้งไว้1คันนะครับได้ปลาไหมดิ้นไหม
น่าจะมาน่วงๆนะคะ
เดี๋ยวมาดูครับปลาอะไรนะครับ อันนี้เป็นหมายแถวแถว สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนที่บางเลนของเรานะครับปกติวันนั้นเราจะไปซ้ายขวาเลยตรงนู้นนะฮะ FC อันนี้ขยับมาหน่อยนะครับ นี่ไง มาแล้วครับไม้แรกครับเป็นปลากระมังนะครับรับแขกอยู่แล้วในโซนนี้นะครับโอเคก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเหยื่อชุดที่วันนั้นโดนปลาใหญ่ๆอ่ะที่บางคนบอกกระเบนลาหูที่อะไรที่ได้ปลาบึกพอดีวันนั้นเราโดนไซส์ใหญ่เสร็จเรากลับมาเลยนะครับนี่เหยื่อยังเหลืออยู่เลยนะฮะ FC ได้กลิ่นอะไรไหมหมิว เหมือนตัวเงินตัวทองตายหรืออะไรอ่ะ
ใครเขานอนขดอยู่
กลิ่นอยู่ในท่อครับแต่ไม่รู้อะไรนะ เหมือนจะเป็นไข่อะไรด้วย FC มีเหมือนไข่อะไข่อะไรไข่งูเหรอหรือไข่ตัวเงินตัวทองหมิว มันมีขี้เถ้าที่นักตกปลามาเผามาอะไรเงี้ยฮะ
ไปได้อยู่นี่ไง
เดี๋ยวเราจะกบครับ ไม่งั้นไม่ไหวแสบคอเลยครับ FC กลิ่นแรงมาก
อีกแล้วนะ
ปลากระมังมัน <laughs> ทิ้งช่วง
เมื่อกี้
เนี่ยสองด้วยสองเลยเอาปึ้ง <laughs> โอ้ย เฮ้ย เอาละครับ หมายนี้เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ FC
สายมาเลย
ได้ไหม
น่าจะได้นะ
ก็วันนี้ปลารับแขกนะครับน่าจะเป็นปลากระมังนี่แหละครับ แต่หมายเนี้ยบอกเลยไม่ใช่มีแค่นี้ครับ เราพยายามจะเอาตัวอื่นๆขึ้นมาให้ได้นะครับ นี่กำมังจริงๆครับ
กำลัง
รับแขกรับแขก
ไป ขยับไปใช่ป่ะ ปลาอะไร นี่นะคะแต้มที่3ปลากระมังไซส์ใหญ่นะคะ ตะเนนอุ้ยตะเพียนอุ้ยตะเนน
หมายนี้นะครับน่าสนใจยังไงนะฮะคืออยู่ตรงข้ามร้านอาหารนะครับ ฝั่งนู้น ร้านอาหารร้านนี้นี่คือ มันจะมีจุด ให้อาหารปลานะครับเป็นอาหารเม็ดนะครับลุงก็เคยมาทานนะครับแล้วก็เวลาให้ไปเนี่ยพวกตะเพียนหางแดงปลาเล็กๆเงี้ยขึ้นมากินเยอะมากๆนะครับแล้วก็มักจะมีปลาใหญ่ๆเข้ามานะครับ แต่ไม่รู้วันนี้เราจะโดนหรือเปล่า ระยะห่างที่เราตก ก็ตรงข้ามก็ประมาณสัก100 กว่าเมตรนะครับ เวลาจะกินอะไรทีหนึ่งนะครับต้องไปแอบอยู่ใต้ลมกินนะครับ ไม่ไหวครับหมายนี้ขอตั้งชื่อหมายว่าขมคอแล้วกันโอเคไหม
มีท่อมาแล้วอ่ะ
คือเราเอาขี้เถ้าไปกบตรงนู้นใช่ไหมแต่เราลืมไปดูนะฮะว่าตรงนี้ก็มีท่อนะครับมันขึ้นมาตรงเนี้ยข้างๆเราเลย โอ้
มีปลาเพราะว่า
มีหมดเลยปลา วันนี้นะครับมีทั้งขยะมีทั้งปลานะครับ หลายไม้เลยนะครับที่ ได้ทั้งปลาได้ทั้งขยะ เดี๋ยวเราผสมเหยื่อเพิ่มนะ
ค่ะ
ก็เราเหยื่อก้นถังนี่แหละใส่ลงไปด้วยนะครับแล้วก็ใส่ลำแล้วใส่อะไรอีกหมิว
ขนมปังค่ะ
ใส่ไปขนมปัง1 กิโลกรัมนะครับอันนี้สูตรตกแม่น้ำเราที่ช่วงหลังๆเนี่ยเราใช้ตลอดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ไฮเกรดค่ะ
จับไว้จับไว้ระวังปิว
ไฮเกรด
ไฮเกรดทำไมวันนี้ถึงเน้นไฮเกรด
เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านอาหารค่ะเขาให้แบบอาหารปลา
อาหารเม็ดนะครับแล้วไฮเกรดเนี่ยมันสามารถเพิ่มความคาวได้ดีมากๆนะครับ
ใช่
ปลามันจะคุ้นเคยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เราใส่กันประจำนั่นคืออะไร
กล้วยค่ะ
ใส่ลงไป เป็นไงใส่เยอะยัง เยอะแล้วนะ
ต้องให้มันหวานช่ำๆกำลังดีนะคะ
ละ <laughs> เดี๋ยว ฮะใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไอ้ปลาเร็วเร็วเร็ว ไอโดมันคาบหรือเปล่าคันนั้นหรือเปล่า ตึงเลยตึงเลยตึงเลยหมิวถ่ายด้วย ปลาอะไรเอ่ย
ปลา กระดิ่ง
มันในนี่อยู่ป่ะ มันดึงอยู่ป่ะ
ปลาป่ะ
มันดึงอยู่ป่ะ เออมีวัสดุไอ้สวิงตักปลาอยู่หลังรถ
ยกมา
ยังไม่กระพริบ เดี๋ยวมาดูครับ FC ว่าเป็นปลาอะไร อุ้ยใหญ่ด้วยดูวงน้ำมาก่อนนะครับ
เฮ้ย ดูต้องลงไปตรงไหน
ตั้มต้องเดี๋ยวเอาเข้ามาข้างในแล้วก็ต้องลอดใต้ลอดไป มาดูครับ FC
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ปลาอะไร
ตัวก่อนไม่รู้ปลาอะไร
อุ้ยสูงว่ะโอ้น่าปะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรไม่รู้เทโพเทโพ
เรา
สวายเหรอ
สวยปะ
เทโพคีบแดงมาเลย
ใช่เปล่า
เทโพเทโพ เอ้ยไม่ใช่คีบแหลมไม่คีบแดง
เทโพครับหูดำมาเลย อาตั้มเอาถอยหลังครับอาตั้มถอยหลังเห็นนะ ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง
หย่อนแล้วบอก ช้อนได้ป่ะ
ไม่ทัน
ไม่ได้ มันไม่เข้า
อยู่ไม่ก้มลงไปอีก
มันไม่เข้าเมื่อกี้มันไปนู้น
โอ้ตายแล้วแทนที่จะคุกเข่าก้มดีๆ
ไม่วะ
ใส่ได้เลยครับ FC เทโพเป็นเทโพนะครับหูดำ
นี่เลยครับ FC ที่มาหมายนี้นะครับคือ จริงๆไม่ต้องการปลากระมังนะครับเราต้องการปลาพวกนี้แหละ โอ้ยเสียดาย
สวยด้วย
คือเป็ดเบอร์5ติดเดียวนะครับ
คือมันไปนั่งอยู่อย่างนี้มันไปนั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็
แล้วบอกแล้วมันจะเข้าแล้วมันหันหัวไปพี่ตั้นดูดิ ต่อไปนะต่อไปนะให้อาเนไปช้อนแค่นั้นแหละบอกแล้วว่าสูงจะช้อนได้หรือเปล่า
เฮ้ยกินอีกแล้วคันนี้
อันไหน
เนี่ย ดิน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 
เราต้องซื้อสักอัน
โอ
อีก้หนึ่งตัว
ก็เขาเป็นอะไรไม่รู้ว่าเขาไปจับทีไรชอบได้สายใหญ่
<laughs> ก็บอกแล้วมันเป็นพรสวรรค์
ไม่ไหวแล้วเนี่ยคัน
อ้าวเนี่ยเรามาปลดปลาดีกว่าไป
แรกไหน
สายมันคว่ำกันมาหรือเปล่า
ชวนหน้ากล้องด้วย
คนใหญ่ นี่นะคะ แต้มที่288
กดหยุดด้วยสิ
แป๊บหนึ่งสิ แมลงวันตอมบ้างอ้างเต็มเลยอะแล้วแมลงวันไปเกาะพี่ตั้ม
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูอะไรนะ FC นี่มีอีกหนึ่งวิถีชาวบ้านนะครับอันนี้คุณลุงนะครับคุณลุงเขาจะเดินนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับเคยสงสัยนะครับเขาทำอะไรตอนแรกนึกว่างมกุ้งนะไม่ใช่ครับงมหอยนะครับ คุณลุงคนนี้นี่ครั้งที่แล้วเรามาตกปลานะครับแล้วก็ลองถามดูนะครับว่าเขาทำอะไร เขาให้ดูนะครับหอยใน ลังโฟมนะครับเต็มเลยนะครับเป็นหอยขมนะครับคุณลุงนี่เก็บหอยขม แล้วก็พอเก็บได้เนี่ยก็ไปขายนะครับขายที่แพปลานะครับบางเลน เขาบอกว่าวันหนึ่งนี่ได้เป็น 20-30 กิโลกรัมนะครับ คือถ้าขยันนี่ไม่อดตายครับ อยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ เขาบอกขายได้กิโลกรัมละ30 บาทนะครับเป็นหอยขมตัวใหญ่ๆไซส์สวยๆเลยและที่สำคัญคือเป็นหอยขมธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เป็นหอยขมที่แบบเลี้ยงหรืออะไรงี้ในแม่น้ำธรรมชาติจริงๆเดี๋ยวมีโอกาสก็จะลองให้เด็กๆลองงมหอยขมดูนะครับ ไม่กลดังเนี่ย เฮ้ยปลาปลา ปลาปลา
ไกลด้วยนะ
กลัวจะหลุดอีก
หนา
อยู่ข้างล่างอ่ะข้างล่าง ออกข้างครับบอกข้างครับ
ใหญ่ไหม
เออ เออเดี๋ยวไปช้อนให้ไปช้อน
เนี่ยมันมีไซส์เลยเนี่ยเฮ้ยปลาอะไรไม่รู้ปลาสวายเหรอ
อุ้ย นี่ไง
เนี่ยสั่งไอเนี่ยสายยูป่ะ
มองไม่เห็น มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
เนี่ยหัว
ไอ
โอ้
สายยูสายยู
ดำยกเลย
ใช่ไหม
เดี๋ยวหลุดอีก
ตีไกลมากตีออกนู่น ก็มารอดูปลากันนะครับ
สายยูแหละ
อยู่
กินอีกแล้วกินอีกแล้ว
ใจกินใจด้วยนะ
เออกินอีกแล้ว
กินใจอย่างนั้นเลย
โอ้โหนี่ยังไม่ทันปลดเฮ้ยหนักหนักป่ะหนักป่ะ
นะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นมิวเอาให้ได้ เอาให้ได้ครับโอ้โหตื่นมาก็ซัดปลาเลยครับเมื่อกี้สายยูยังไม่ทัน โชว์ปลานะครับ
ให้มันได้โชว์เลย
นี่สายยาวอีกแล้ว เฮ้ยนี่มันเทโพ เทโพ เทโพไซส์เล็ก
เอโพจ้ะ
เทพูนี่หูดำนี่ครับแต่ตัวแรกที่หลุดใหญ่กว่านี้นะเสียดาย นี่จะให้ดูเหยื่อผสมใหม่ไฮเกรดเยอะกว่าเดิมครับ
มีปานด้วย
โดนจนได้นี่จะปลาโชว์เลย นี่นะครับตอนแรกนะครับเราได้ปลาสายยูนะครับนะนี่ไซส์ก็ประมาณครึ่งโลได้นะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ แป๊บเดียวเองนะครับกินติดๆกันเลยอันนี้เป็นปลาอะไรออดๆเนี่ย
เทโพ
เทโพเขาบอกว่าเอกลักษณ์มันจะเป็นยังไง
แต่มีหูดำเขาเรียกหูดำ
นี่ครับถ้ามีดำๆแบบนี้คือเทโพแน่นอนนะครับเทโพวันนี้มา2ตัวนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ไอตัวแรกน่าจะ 2 โลกว่า
ตัวแรกทำหลุดไป ตัวแรกใหญ่กว่านี้นะ
ตัวแรกแย่กว่านี้
เป็นอยู่ที่คนช้อนอ่ะลีลาแต่นี่ก็ก้มก้มลงไปลึกๆเอามือไปค้ำอย่างเงี้ยเอามือไปค้ำมันก็อยู่อย่างเงี้ยถ้ามันก้มลงไปอย่างเงี้ยมันก็ตักได้
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวแล้วมันอยู่การ control ปลาด้วย
โธ่
มันน่าจะไม่เข้าเต็มๆหรือเปล่า
มันจะเข้าสวิงอยู่แล้วไม่ยอมก้ม
ง่าย จะบอกว่าหมายนี้เนี่ยปลาไซส์นั่นน่ะที่เราทำหลุดไปมันมีหลายตัวเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเรามาแก้มือไหม
ค่ะ ค่ะ
นะเดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะครับวันนี้เราจับจุดอะไรได้แล้วพอเราเปลี่ยนสูตรเหยื่อปั๊บโหปลาหลากหลายชนิดเลยนะ
แล้วต้องตีไกลขึ้นด้วย
ตีไกลใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาแต่เช้าเลยดีกว่านะ
ใช่
โอเคงั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ FC เดี๋ยวขอตัวไปหาซื้อวัตถุดิบทำเหยื่อเตรียมไปพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้เราจัดเต็มโอเคไหม
ค่ะ
เดี๋ยวไปซื้อสวิงเนี่ยสวิงช้อนปลายาวๆอ่ะ
โอเคค่ะ
ใช่ซื้อสวิงช้อนปลายาวๆใช่ใช่
ไม่งั้นปลาหลุดอีกไม่งั้นปลาหลุดอีก
วันนี้สำคัญเลยนะครับไฮเกรดจินดามณีไผ่เขียวจินดามณีนะครับกล้วยน้ำว้าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะใช้สูตรนี้แหละ
ค่ะ
ตามหาต่อโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บโอ้โหหมานจริงๆวันนี้
ที่เอาหอยออกมา
เหรอมันขี้ออกมาเป็น
เออ มันกินหอย
อ๋อมันขี้ออกมาขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่มันกินหอยเนี่ย
แสบไหมนะ
โอ้ โอเคก็
ปูดขนาดนี้ก็น่าจะแสบ
ปลาพวกนี้นะครับ ปลาพวกนี้เนี่ยมันยังโตได้อีกนะครับก็เดี๋ยวเราปล่อยไปแล้วกัน
ใช่เดี๋ยวเราจะปล่อยมันไปดีกว่า
เพราะว่าของกินเราเยอะแล้วปลากระมังเราเต็มกระชังเลย
ไปจ้า
ไป เราไปแม่น้ำมาหลายแม่น้ำนะครับท่าจีนนี่ ก็อยากจะให้อุดมสมบูรณ์เหมือนเจ้าพระยาเหมือนอะไรอย่างนี้นะหมิวเอาปลารวมขึ้นมาโชว์หน่อยสิ
โอ้
นี่กระมังครับกระมังเดี๋ยวไปทอดกรอบๆนะครับ10 กว่าตัวเลยตกครึ่งวันเอง
ค่ะ
ไป